ก็สวัสดีครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอ ศรีเทพนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเขาข้างนอก ก็ เท้าความไป สักนิดหนึ่งผมเคยมาที่นี่แล้ว สองสามครั้งครับ ครั้งก่อนมาไม่มีคนเลย มีแต่ผมเดินอยู่คนเดียว กลับมาที่นี้ ที่มันแปลก คนเยอะก็เพราะว่า เมืองโบราณศรีเทพ ได้ รับการยกระดับเป็นเมืองมรดกโลก เป็นแหล่งที่เจ็ดของไทยด้วยนะครับ เป็น แห่งที่สี่ทางวัฒนธรรมด้วย ครับ เนี่ยเขาข้างนอกอ่ะ ที่จริงก็อยู่คนละที่กับเขาข้างในครับ เพราะว่า อยู่นะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนจะเป็นพีระมิดมันไม่ใช่หรอกครับ มันก็เป็นเจดีย์สร้างขึ้นมา ก็มีพี่คนหนึ่งเขาไป คอมเมนต์ในคลิปเขาก็บอกให้ความรู้นิดหน่อยครับ ผมก็บอกว่าตอนนั้นเหมือนกับว่าเป็นคลังที่เก็บอาวุธ ก็อันนี้เป็นทางศาสนาก็น่าจะ เก็บสะสมเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนาอะไรไว้ข้างล่าง กาลเวลาผ่านมาก็ทำให้มันพังลงมา ก็ดูการสร้าง เขาบอกสมัยธราวดีนี้ก่อนนครวัดนครธมนะครับ ถ้า ไล่ตามประวัติศาสตร์ไกลๆก็จะเหมือน ว่าเป็นอาณาจักรที่รุ่งเรืองมาก่อนขอม ก่อนที่ขอม จะเข้ามาตี เหมือนกับว่า ก็ ทำให้อาณาจักรศรีเทพ เสื่อมสลายมา ประมาณนั้นคนสมัยก่อนนั้นก็ ก็คือ หนีสงครามเหรอครับ ก็บอกว่าห้ามขึ้นโบราณสถาน ทางโน้นก็มี พินเปิดหมวกครับ เนี่ยความต่างสมัยที่ผมมากับ ตอนนี้ ตอนนี้คนเต็มไปหมดเลยครับ ที่จอดรถก็แทบไม่มีเหมือนกัน นี่ครับ ก็ ที่จริงเขาไม่มาครั้งแรกนู้นผมเคยขึ้นนะครับเขาไม่ให้ได้ห้ามตอนนั้น ตอนนี้เขาห้ามแล้ว ตอนนี้ก็มีการเช่าชุด โบราณ มาถ่ายรูปเวดดิ้งกันนะ ชุดเช่า เดี๋ยวผมจะให้ดู คนก็อาจจะดูหลายๆคลิปนะครับ ถ้าถามว่าอิฐหินอย่างที่เห็นนี่ก็คือ เนี่ย <coughs> สมัยนั้นทำทำทำอิฐ อิฐมอญเนี่ยใช้เป็นแล้วอะ กับคำถาม เมื่อก่อนผมสงสัยว่า แล้วเขาเอาอะไรยาแนว ผมเข้าใจว่านี่ไม่มียาแนว แต่อิฐที่มัน จับกันอยู่ก็คงจากการเผามั้งครับ ดูคนตอนนี้ กับตอนโน้นความต่าง อันนี้มุมทางด้านตะวันตกเฉียงเหนือ ทุกจุดก็คือโบราณสถาน ก็กินอาณาบริเวณกว้างอยู่เหมือนกัน นี่คือฐานฐานรากข้างล่าง อันนี้ก็ จะให้ชม รอบๆอันนี้มีแค่ส่วนเขาข้างนอกนะครับ มีคนมา ถ่ายรูปอ่ะ ครับ <laughs> จะเหมือน บอกว่าขอมว่างั้น <laughs> ที่จริงก็ไม่น่าใช่ฮะ แสดงว่าที่นี่เมื่อคืนมีฝนตกนะครับ สำหรับคนที่ไม่เคยมาที่ไม่เคยเห็นนะครับ ไม่เคยเห็นตัวจริงผมว่ามีอีกเยอะ แต่ก็อาจจะเห็นผ่านสื่อทาง YouTube Facebook ก็พอสมควร ก็ดูในมุมมองของแต่ละคนครับจะไม่เหมือนกัน เนี่ย นี่คือเขาข้างนอกอุ๊ย เขาข้างนอกครับ เขาข้างนอกอันนี้ เดี๋ยวจะมีเขาข้างในที่ ตัวอุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพอยู่นะครับ อันนี้อีกส่วนหนึ่ง ก็ไม่ใหญ่จุดนี้ โบราณสถานจะน้อยกว่าศรีเทพ อันนี้ก็ร่องรอย การพัง ให้ดูนะครับ ก็เมื่อก่อนก็คงจะเป็นแบบมณฑปฐานเจดีย์ขนาดใหญ่ครับ ก็ส่วนโน้นได้ พังลงมา ข้างล่างเป็นหินศิลาแลงข้างบนก็เป็นอิฐมอญ ก็มีคนมาให้ความรู้ตอนที่ผมถ่ายไปที่แรกเขาก็บอกว่า ที่ยาแนวระหว่างก้อนอิฐแต่ละก้อน น่าจะเป็นยางไม้ เดี๋ยวผมจะให้ดูร้านค้านิดนิดหนึ่งครับ ก่อนที่ จะออก นะเมื่อก่อนไม่มีร้านค้าผมมามีผมคนเดียวจริงๆแล้วก็ เข้ามาจอดรถข้างในได้สบาย
เด็กน้อยไม่ได้หน่อยนะอ๋อจะให้มันถ่ายรูปให้เนี่ย
เป็นร้านค้า ร้านค้าที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพในส่วนที่เขาข้างนอกนะครับตรงนี้ ร้านค้าขึ้นมาเต็มเลย ตรงนี้ไม่ได้เสียบัตรผ่านประตูนะครับ จะไปเสียที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ร้านค้าที่งอกออกมาก็เยอะพอสมควร มันก็เป็นร้านเช่าชุด มีรถกาแฟจอด ผม ก็คงจะไม่เดิน อ้อมไปไกล อ่าก็มีรถสุขาเคลื่อนที่มาบริการไว้ ครับ ข้างในก็มีร้านค้าขาย
ยังอยู่นึกว่าไปกันแล้ว
เริ่มเยอะ อันนี้เป็นอีกทางด้านทิศหนึ่ง ทิศตะวันออกครับ ของเขาข้างนอก สำหรับประวัติเดี๋ยวผมจะ ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งเพราะผมก็ ไม่แน่ใจ คนก็ยังตกอยู่ตรงนี้ อันนี้มาติดใหม่ เมื่อก่อนไม่ใช่ภาพอย่างนี้ ในปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตัวประวัติศาสตร์ศรีเทพกรมศิลปากรได้ดำเนิน คดี โบราณสถานเขาคลังนอกซึ่ง ตั้งอยู่นอกเมืองโบราณศรีเทพทางด้านทิศเหนือมีลักษณะเป็น เนินที่ดินขนาดใหญ่ เทินหิน และ สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมภูมิพื้นที่โบราณ ขุดค้นหล่นตรวจสังคมยาวหน้ากว้าง ยาว จากกลางขึ้นบนนะ อันนี้ก็คือ อันนี้เขามาติดใหม่นะครับเมื่อก่อนไม่ได้เป็นภาพอย่างนี้ให้นะ โบราณสถาน สถานเขาข้างนอกก่อน ดำเนินการขุดค้นทางคดีมันก็เป็นเนินแบบนี้ครับ แล้วต่อมา ฐานทางด้านทิศเหนือขุดแต่งอันนี้ขุดแต่งขุดแต่งเสร็จนะ แล้วนี่การขุดหลุมตุดตรวจความยาว ความยาวของ ฐานของเจดีย์เนี่ยมันเป็นกองดินแบบนี้ที่มันพังพังลงมา ทับถมด้านบนสุดนะครับ นี่เอามาพบพระพุทธรูปทรายทางด้านทิศตะวันตกของเจดีย์ประธาน เจดีย์นี่คือเป็นของแบบสมัย ทวารวดี สมัยของขอมเลย หลุมตรวจขุดค้นครับ อันนี้ก็เป็นสภาพอย่างนี้ตอนที่บูรณะ อันนี้ก็ตอนกำลังบูรณะก็คือเป็นอย่างนี้ ก็สรุปแล้วที่เรียงขึ้นมาใหม่กรมศิลปากรบูรณะขึ้นมาใหม่ตามรูปแบบ แบบเดิมครับ ก็ผมเคยมาตรงนี้แล้วสามครั้งครับมาสองครั้งแรกไม่มีคนเลย ไม่มีร้านค้าเลย ผมก็เที่ยวคนเดียว เที่ยวคนเดียวเลย อ่าตอนนี้เขา ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกคนก็เลยมาเยอะครับ อ่าดู เต็ม ผมเข้าใจว่าศรีเทพน่าจะเยอะกว่านี้เยอะนะฮะ นี่เป็นทางด้านทิศ ตะวันออกครับ ของโบราณสถานทางประวัติศาสตร์ ของศรีเทพอันนี้แค่เขาข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไปดู ศรีเทพจะอลังการกว่านี้ อันนี้ครับให้ดู แต่ละที่เขาติดไว้ เขาเป็นโบราณสถานทั้งนั้น ก็เมื่อก่อนเป็นกองดินครับเขาบูรณะขึ้นมาใหม่ สมัยก่อน นะให้ดู เดี๋ยวดูบรรยากาศของคนนะครับที่มา ดูครับ คนมาเที่ยว มีการเช่าชุดไทยโบราณเที่ยวครับ รถก็ไม่มีที่จะจอดเดี๋ยวผมจะพาเดินรอบเท่านั้นเลย เนี่ยที่เห็นกองหินอิฐหินที่วางข้างล่างนี่ก็คือ เป็นซาก ตั้งแต่ โบราณ นี่ครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเหลี่ยมมุมทางนี้ว่า เป็นยังไง มุม อันนี้ก็เป็นรอบๆของบริเวณเขาข้างนอกครับ มีที่จอดรถของเอกชนแล้วนะครับ ยี่สิบบาท ข้างใน นะครับ ทางนี้ทางด้านหลังไกลมาหน่อย อันนี้เป็นทางด้านทิศตะวันออกครับ พอตอนมานี่ยามค่ำแล้ว ความต่างครับ การได้ขึ้นเป็นทะเบียนมรดกโลก คนก็มาเยอะ นะครับ นี่ก็เป็นทางด้าน ทางขึ้นน่าจะเป็นทางด้านทิศเหนือครับ แล้วก็ติดป้ายห้ามขึ้นชัดเจนนะ เมื่อก่อนสมัยไม่มีคนผมเคยเดินขึ้นนะครับ ถึงกรงเหล็กก็ไม่ได้เดินขึ้นอีกเลย จากกองดินที่พังมาเขาก็บูรณะเป็นรูปเป็นร่างได้ ก็ ให้ดูครับ เขาคลังนอกครับ ที่ อำเภอศรีเทพครับ พระปรางเก่าอำเภอศรีเทพครับ เขาคลังนอก เขาคลังนอกครับ โบราณสถานหมายเลขเจ็ดของไทยครับ ทางประวัติศาสตร์ครับ เป็นแห่งที่สี่ครับ นี่ครับ เป็นมรดกโลก ใหม่สดสดร้อนๆของไทย คนก็มาเที่ยวเยอะเลยตอนนี้ รอบๆบริเวณรถก็เต็มหมด ก็ดูบรรยากาศนะ <laughs> เมื่อก่อนผมแทบไม่กล้าเดินมาทางนี้เลยกลัว มีคนเดียว นี่คนก็คึกคัก รอบมา ก็ก้อนอิฐที่เรียงขึ้นมาใหม่กรมศิลป์เขาได้บูรณะนะครับ ไม่ไม่ได้เป็นรูปร่างนี้แต่เขาก็จำลองเหมือนแบบของเก่าประมาณนั้น เพราะว่าเมื่อก่อนนั้นเขาเห็นเป็นกองหินกองดินนะครับ ที่เป็นกองที่มันหักพังถล่มลงมา ก็ผมไม่ ว่ามันไม่ใช่เพราะแผ่นดินไหวหรือเป็นเพราะว่าอะไร มันหนีภัยสงครามมันก็กลายเป็นเมืองร้างไปครับ ของที่มันนานไป เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เอาแค่ขวดแก้วครับ ผมก็ว่าน่าจะทนกว่าก้อนอิฐก้อนอะไรสมัยนี้ฮะ ครับ ก็ให้ชม ส่วนเขาข้างนอก ก็สำหรับคนไม่เคยมามีโอกาสก็มาลองเที่ยวชมดูครับ ไม่มีโอกาสก็ชมคลิป ไปครับก็มีคนเอาไปลงไว้ใน YouTube ในสื่ออินเทอร์เน็ตเยอะแยะครับการ สื่อสารของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันครับ ก็บางคนก็มืออาชีพ อย่างของรายการทีวีเขาก็แบบมืออาชีพเขาก็จะได้ความรู้ได้ความละเอียด ทุกง่อทุกแทรกครับแต่อย่างของผมก็ มาแบบนักท่องเที่ยวชาวบ้านธรรมดาก็เลย ไปแบบนี้แหละครับประวัติความเป็นมาก็ประมาณแค่นี้เอง ความรู้